ค่ะวันนี้แบบฝึกหัดเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาการคูณ วันนี้ทำพร้อมครูหนึ่งข้อนะคะ ส่วนข้อสองให้นักเรียนทำเอง สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ไม่ต้องเขียน ทำเหมือนเดิมนะคะ โจทย์ถามขีดเส้นหนึ่งเส้น สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ขีดเส้นสองเส้นนะคะ โจทย์บอกขีดเส้นสองเส้นนะนี่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถาม นี่หนึ่งเส้นนะคะ ขุนและครอบครัวต้องจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือขุนและครอบครัวไปเที่ยวภูเก็ต สี่คน จ่ายค่าโดยสารเครื่องบินคนละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทนะคะ ถามว่าทุกคนเนี่ยจะต้องจ่ายเงินรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาคูณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็คือ สี่คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก นะคะ ต่อไปตัวตั้งนะคะ ขุนและครอบครัวไปเที่ยวภูเก็ต สี่คนนะคะ จ่ายค่าโดยสารเครื่องบินคนละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทนะคะ แล้วก็โจทย์ถามว่าต้องจ่ายค่าเครื่องบินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต้องจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ เราก็เอามาตั้งคูณเลย เดี๋ยวเราไปคิดในกระดาษทดกันนะคะ ค่ะ เริ่มต้น สี่คูณหก นะคะ เราท่องแม่หกก็ได้ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ หกสี่ยี่สิบสี่ ทดสองเป็น ยี่สิบหกนะคะ ใส่หกทดสอง ต่อไป สี่คูณสอง สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดนะคะ ทดสองเป็น สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไป สี่คูณหนึ่งได้ สี่นะคะ ทดหนึ่งเป็นห้า เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าพันหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตอบกัน ค่ะ เราได้คำตอบมาแล้วนะคะ คำตอบของเราคือ ห้าพันหกสิบสี่ นักเรียนก็เขียนลงไปเลย นะคะ คำตอบคือขุนและครอบครัวต้องจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินทั้งหมด ห้าพันหกสิบสี่ บาท นะคะ แล้วข้อสองนะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองค่ะ